ครับครับสวยทั้งคู่ ครับผมตรงนี้ได้ครับได้ครับ
ครับ
โอ้ครับผม
เอาแล้วที่บ้านก็มี
โอเค
ล็อกกุญแจมือน้องเลยครับ
ครับล็อกน้องเหรอครับ
ครับผม
จะดีเหรอครับโอเค
ขอหนึ่งดอกครับ
ครับ
ช่วยกันล็อกครับ
ครับช่วยกันครับตรงไหนก็ได้นะ
ครับผมล็อกให้แน่นครับ
ครับ
เอาแว่นไหมพี่ปูเอาแว่นไหม
ใกล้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 
ได้ครับได้ครับ
มัดเหรอมัดมัดมัด
มัดกันไปเลยครับ
เอาพี่ปูมา
นะครับ
ไม่ต้องโชว์ กล้อง
ตายเลยครับ
กล้องก็เห็น
กี่ชั้นดีครับเนี่ย
ดึงเลยครับ
อีกชั้นไหมอีกชั้นไหม
โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ อะไรนะ เขาด่าครับ
โอเค
เมียพี่นะครับเมียพี่นะครับผม พี่ทำของพี่เองนะครับผม เอาอีกฮะทำอะไรทำอะไรอยู่ครับอยู่
หมุนกลับเลยครับผม
เราด้านไหน
มาหากินครับ
ด้านนี้นะด้านนี้ไหมด้านไหน
ครับ
ได้ครับได้ครับ ครับครับครับ
ใกล้ๆเลยครับ แล้วมองที่รังให้ดีนะครับ
ครับ
มองด้านหลังด้วย
ครับครับ
ใกล้ๆเลยครับ
โอเคครับ ยังอยู่ครับ
เฮ้ย
เนี่ยเอาเนี้ยไปแล้วก็เนี่ยมา เนี่ยเอานี้ไปเลยแล้วอันนี้มา ไปแกะทำไมเรา
ไม่ต้องแกะก็ได้
เออ
ไม่ต้องแกะให้พี่เขาอยู่ในนี้แหละเขาชอบ โอเคครับ
เขาขายจนได้แหละพี่ศักดิ์
วิ นึกว่าหักคา แค่หักคา ได้ค่ะ ไอ้ยา
โอ้
มัดอยู่ด้วยนะเนี่ย มัดอยู่ด้วยอ่ะ
เออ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 
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
สุดยอด
โหสุดยอดสุดยอด โอ้โห สุดยอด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  ทีเด็ด ยังอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ใช้ขาใช้ขา
โอ้โห
โอ้ยโอ้
นี่ไง
ย
พี่ซีแมน ไม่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  โอ้โห ไอ้เอาจอยโอ้
โอ
้
ย
โห
โอ้โห
แต่ว่ามันเล็กกว่า
อ่า
เล็กกว่า
เพลิดเพลินมาก ติดต่องานโชว์ได้ที่ไหน
ได้ที่เบอร์ 0909932009 ครับ
ค่ะมาถึง
ไวมากเมื่อกี้เห็นพี่ปังแบบว่าบอกว่าโอ้โหไปสลับตัวกันตอนไหนไม่รู้
งงมากเลยครับผม
เจาะลึก
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.